กราบสวัสดีคนชาวราศีตุลค่ะ มาเจอกับหมออ้อยอีกแล้วนะคะ ก็คือน้ำอ้อยเศรษฐีโชคพยากรณ์นั่นเองนะคะ วันนี้หมอจะมาอัดคลิปของชาวราศีตุลนะคะ เฉพาะความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่าชาวราศีตุลนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นมาแบบไหนแล้วบ้างนะคะ เปลี่ยนแปลงแบบไหนแล้วบ้างนะคะ ชาวราศีตุลเกิดตั้งแต่วันที่ 23 กันยายนถึงวันที่ 22 ตุลาคมนะคะ มาเช็คดวงของคุณค่ะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วนะคะ ก่อนอื่นหมอก็บอกว่ามันเป็นดวงความรวมมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะคะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียวนะคะ ชาวราศีตุลอาจจะมีเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเข้ามาชมคลิปของหมออ้อยก็ได้นะคะ ถือว่ามันเป็นดวงความรวมนะคะ มันอาจจะมีช่วงแค่บทตอนหนึ่งช่วงบทหนึ่งที่มันตรงกับพลังงานของคุณนะคะ ถ้ามันเป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเอาไปเก็บไว้สร้างสรรค์ไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์นำทางชีวิตให้กับตัวเองล่วงหน้าได้นะคะ แต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่ไม่ดีพลังงานที่ลบทำให้คุณเศร้าหงอยเหงาจิตตก คุณก็อย่าไปเครียดอย่าไประแวงอย่าไป ซีเรียสมากนะคะ เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้เป็น guideline นำทางชีวิตให้กับคุณได้เลยนะคะ ชาวราศีตุลคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีตุลได้ดูคลิปแบบนี้เรื่อยๆต่อเนื่องนะคะ หมออ้อยจะมาลงคลิปให้ชาวราศีตุลแบบนี้ตลอดทุกๆ2สัปดาห์หรือ3สัปดาห์ก็ได้นะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทหมออ้อยเข้ามาได้ค่ะ ที่ ID Line หน้าจอแล้วนะคะ เพิ่มเพื่อนตรงนี้เข้ามา POK2355 นะคะ ก็จะเป็น ID Line หมออ้อยเองนะคะ ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการดูดวงได้นะคะ หรือจะคลิกเข้าไปที่สามเหลี่ยมใต้โพสต์นี้ก็ได้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ หรือว่าเป็นเครื่องหมายถูก เล็กๆนะคะ คลิกเข้าไปตรงนี้หรือตรงนี้นะ หมอไม่แน่ใจว่าตรงนี้หรือเปล่านะ ตรงใต้โพสต์ข้างล่างเล็กๆค่ะ เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ คลิกเข้าไปคุณก็จะเห็น ID Line แม่หมอเห็นเบอร์โทรศัพท์แม่หมอแล้วก็ค่าครูถูกแสนถูกของแม่หมอนะคะ ถูกจริงๆค่ะ คลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ มาสอบถามเช็คดูดวงกับหมออ้อยได้เลยนะคะ มาค่ะ เรามาเช็คดวงของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลดีกว่า เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอ5ใบนะคะครูบาอาจารย์คะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หมออ้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อย ได้มีกำลังใจได้อัดคลิปให้ชาวราศีตุลได้ดูได้ฟังแบบนี้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะจ๊ะ Temperance ค่ะ King of Cups ค่ะ The Moon นะคะ แล้วก็ Knight of Cups นะคะ ตบท้ายด้วยของ King of Wands ค่ะ ทีนี้ขอขยาย Temperance นะคะ ขอขยาย Temperance หน่อยค่ะ The Justice นะคะ ขอขยายไพ่ The Moon ค่ะ ไพ่ The Moon ค่ะ ออกมาได้5ถ้วยนะคะ ชาวราศีตุลคะ หมอเห็นคุณช่วงนี้ คุณอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ ราศีตุล คุณรู้สึกอยากจะชัดเจนแล้วค่ะ อยากจะทำอะไรให้มันเด็ดขาดจริงจังจริงใจกับชีวิตของตัวเองกับความรักของตัวเองแล้วนะคะ คุณมีความจริงจังกับ ชีวิตของคุณมากค่ะ กับความรักของคุณมากค่ะ คุณอยากจะสานต่อความรักครั้งนี้ให้มันไปต่อได้ให้มันมีความสำเร็จให้มันมีความสมบูรณ์ ให้มันมีความสุขความอบอุ่นที่ดี ยิ่งขึ้นไปค่ะชาวราศีตุล แต่คุณก็มีความกังวลคุณมีความระแวงคุณมีความเครียด คุณไม่สามารถที่จะบอกใครได้เลยแก้ปัญหาก็ยัง คิดแล้วคิดอีกคิดมากคิดมาย คุณยังลืมอดีตไม่ได้ใช่ไหมคะชาวราศีตุล คุณยังห่วงหาอะไรอาวรณ์คุณลืมอดีตครั้งเก่าๆยังไม่ได้ค่ะ หมอรับพลังงานและหมอรู้สึกว่าคุณ นึกถึงรักเก่าๆอดีตเก่าๆสิ่งที่คุณพลาดมาแล้วพลังมาแล้วจบมาแล้วแล้วก็เดินออกมาแล้วค่ะ ชาวราศีตุลคะ ทีนี้หมอเห็นไพ่9ถ้วยค่ะ9ถ้วยแล้วก็ King of Wands ก็คืออัศวินถือไม้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ยังมันมีอุปสรรคที่มันยังทำให้คุณผิดหวังเสียใจอะไรก็แล้วแต่ค่ะ หมอเชื่อว่าคุณผ่านมาได้แล้วนะ คุณผ่านมาได้แล้วคุณมีความสุขกับตรงนี้ของคุณแล้วค่ะชาวราศีตุล คุณมุ่งมั่นเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับความหวังในชีวิตอนาคตของตัวเองค่ะ อยากจะสร้างอนาคตของตัวเองก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและแข็งแรงค่ะชาวราศีตุล นี่คือพลังงานที่หมอรับได้ของพลังงานชาวราศีตุลค่ะ ถ้าตรงกับใครเป็นพลังงานของใคร ช่วยคอมเมนต์บอกหมอหน่อยนะคะ คอมเมนต์ข้างล่างให้หมอหน่อยค่ะว่า ใช่ค่ะ เป็นพลังงานที่ตรงกับหนูเองค่ะ ใช่ครับ ตรงพลังงานที่ตรงกับผมเองครับ นะคะ อันนี้มันจะเป็นพลังงานของบางคนที่เป็นชาวราศีตุลเท่านั้นนะคะ ที่หมอเกริ่นไปแล้วว่ามันเป็นดวงความรวม แต่ถ้ามันตรงพลังงานที่ตรงกับคุณ หมอก็ดีใจด้วยนะคะ แล้ว มันจะเป็นความเคลื่อนไหวของคุณในต่อไปที่หมอจะบรรยายแล้วก็พยากรณ์นะคะ ชาวราศีตุล ทีนี้จะมาถามความรู้สึกของคนคนนั้นที่คุณมีประเด็นด้วยค่ะ คนรักของคุณที่คุณมีประเด็นด้วยที่คุณคิดถึงด้วยอยู่ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรบ้างคะ ให้นึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ ขอถามความรู้สึกคนรัก ให้กับชาวราศีตุลหน่อยค่ะ คนที่ชาวราศีตุลมีประเด็นด้วยคนนั้น เขาอยากจะบอกอะไรให้กับชาวราศีตุลรู้คะ3ใบค่ะครูบาอาจารย์คะ Five of Swords ค่ะ 10 ไม้นะคะ แล้วก็ Page of Pentacles ค่ะ ขอขยาย5ดาบนะคะ ขอขยาย5ดาบค่ะ The Star นะคะ ว้าว ขอขยาย10ไม้ค่ะ ขอขยาย10ไม้นะคะ ขยายได้ King of Wands ค่ะ อัศวินถือไม้อีกแล้วนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ คนรักของชาวราศีตุลคะ เขามีความรู้สึกและก็อยากจะบอก คุณชาวราศีตุลเนี่ยว่า ถึงแม้ว่า เขาจะมีเรื่องที่ไม่ดีกับคุณทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณเสียใจทำให้คุณที่เล่นไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณหรือคุณทำไม่เล่นซื่อสัตย์ต่อเขาก็แล้วแต่ อันนี้ไพ่อาจสลับพลังงานกันได้นะคะ ไพ่อาจสลับพลังงานกันได้ถ้าไม่ใช่เขาก็เป็นคุณเองนะคะ ให้สลับพลังงานกันเองหมอจะอ่านตามไพ่ที่เปิดมานะคะ มันมีการเล่นไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณหรือกับเขาอาจจะเป็นคุณก็ได้ มีความปิดบังซ่อนเร้นมีปัญหาขัดแย้งกันถกเถียงกันทะเลาะวิวาทกัน เล่นไม่ซื่อต่อกันมีความลับต่อกัน มันก็เลยทำให้ พวกคุณสองคนแบกรับปัญหาแบกรับ สิ่งต่างๆรอบตัวอุปสรรครอบตัวเนี่ย เยอะมากเลยค่ะ แต่ยังไงซะแล้วแต่หมอเห็นถึงไพ่ The Star แล้วก็ไพ่ King อัศวินถือไม้ พวกคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงมีความหวังมีการเยียวยาตัวเองที่จะกลับมารักกัน กลับมามีความสัมพันธไมตรีต่อกันได้เหนียวแน่นยิ่งขึ้นต่อไปได้เลยนะคะชาวราศีตุล
ได้ความรัก
พวกคุณจะมีความสำเร็จมีความสุขกลับมาอีกครั้งมีการขอโอกาสกันกลับมาอีกหนึ่งครั้ง เขามีความรู้สึกอยากจะบอกคุณว่าเขาอยากขอโอกาสคุณค่ะ
ไหนอ่ะ
ถึงแม้ว่าเขาจะทำไม่ดีต่อคุณมีการขัดแย้งคุณทะเลาะวิวาทคุณถกเถียงคุณไม่เข้าใจคุณ ทำไม่ดีต่อคุณให้คุณผิดหวังเสียใจอะไรก็แล้วแต่ เขาจะมาขอโอกาสจากคุณเขาจะมาทำรักกับคุณครั้งนี้ให้มันมีความสุข มีความสำเร็จมีความมั่งคั่งมั่นคง มีความรักที่ยืนยาว นี่คือความรู้สึกของคนรักชาวราศีตุลนะคะ แม่ คนรักคุณคิดดีมากๆเลยค่ะถึงแม้ว่าเขาก็จะเคย ทำไม่ดีกับคุณ เขาก็ยังอยากจะมีการเยียวยาเปลี่ยนแปลงกับคุณได้นะคะชาวราศีตุล ทีนี้เรามาดู ความรู้สึกของคุณด้วยนะคะว่าแล้วคุณรู้สึกกับคนรักกลับไปอย่างไรบ้างคะ ถ้าคุณอยากจะบอกคนรักกลับไปคุณอยากจะบอกเขาอย่างไรบ้างคะชาวราศีตุลคะ
เอา
Page of Cups ค่ะ Ten of Wands ค่ะ Five of Swords
พี่
ขอขยาย10ไม้นะคะ10ไม้ค่ะ
เดี๋ยวไปเลิฟลูก ลูกเดี๋ยวเพื่อน
4ถ้วยค่ะขอขยาย5ดาบนะคะ ขอขยาย5ดาบ
พี่ขาเดียวเบิ่งน้องนั่นแหละ เจ๊ต้อง
7ถ้วยค่ะ คุณอยากจะบอกคนรักของคุณกลับไปว่า ฉันพร้อมที่จะให้โอกาสค่ะ ฉันพร้อมที่จะมอบความสุขความสำเร็จความอบอุ่น ที่คุณยื่นให้ฉันที่คุณยื่นข้อเสนอดีๆให้กับฉัน ฉันพร้อมที่จะให้อภัย ฉันพร้อมที่จะให้โอกาสเสมอ ถึงแม้ว่าคุณจะทำผิดกับฉันไม่ซื่อสัตย์กับฉันอะไรยังไงก็แล้วแต่ทำให้ฉันผิดหวังเสียใจ แต่คุณพร้อมที่จะให้โอกาสคนรักได้เสมอค่ะชาวราศีตุล สี่ถ้วยกับ
อ้อมด้วยนะ
ขยายมา Page of Cup
อ้อมอ้อม
ถึงแม้ว่าพวกคุณจะมีการเหนื่อยหนักเหนื่อยหน่าย แบกรับภาระปัญหาเยอะแยะมากมายมีอุปสรรคมากมายที่คุณยังกอดไว้อยู่ที่คุณยังเก็บไว้อยู่ที่คุณยังปล่อยวางยังไม่ได้ คุณก็จะสามารถที่จะก้าวผ่านรักครั้งนี้ให้มันผ่านไปได้ค่ะชาวราศีตุล คุณอยากจะบอกคนรักกลับไปแบบนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะเล่นไม่ซื่อสัตย์กับคุณเล่นไม่ดีกับคุณเล่นทำให้คุณเสียใจผิดหวังอะไรก็แล้วแต่ เขาพร้อมที่จะให้อภัยคุณได้เสมอคุณพร้อมที่จะให้อภัยเขาได้เสมอค่ะ
กี่ตัววะ มีตายปะ
คุณก็คิดอยากที่จะมีอนาคตกับเขารักเขาอยากจะสร้างนู่นสร้างนี่กับเขา
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยากจะมีอะไรหลายๆอย่างร่วมกับเขา
อยู่ตรงไหนอะ
คุณมีความคิดที่ดีมากนะคะชาวราศีตุล คุณอยากจะมีอะไรกับคนรักอยากจะสร้างครอบครัวอยากจะมีอนาคตกับเขาอยากจะสร้างสิ่งอะไรดีๆร่วมกันกับเขานะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะทำผิดต่อคุณอะไรก็แล้วแต่คุณพร้อมที่จะให้อภัยเสมอนะคะชาวราศีตุลคะ นี่คือพลังงานที่หมออ่านได้ความรู้สึกของชาวราศีตุลที่มีให้กับคนรักนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์หมออ้อยเข้ามาได้ที่ POK2355 ตรงนี้นะคะ คลิกเพิ่มเพื่อนไลน์เข้ามาเลยนะคะก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะชาวราศีตุล ถ้ามันเป็นพลังงานที่ตรงกับคุณนะคะคอมเมนต์ให้หมอหน่อยนะคะ คอมเมนต์ให้หมอมีกำลังใจหน่อยนะคะ หมอจะได้มีกำลังใจอัดคลิปให้คุณได้ฟังได้ชมแบบนี้ต่อเนื่องได้เรื่อยๆนะคะชาวราศีตุล ทีนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ค่ะ ขอแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าไพ่อยากจะบอกแนะนำไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวราศีตุล เรื่องความรักความสัมพันธ์นี้ด้วยคะ ขอ แนะนำจากไพ่หน่อยนะคะ ขอขยายไพ่ของ8เหรียญค่ะ Ace of Pentacles ค่ะ8เหรียญค่ะ 9 ดาบ8 ดาบค่ะขออภัย Ace of Swords 8 ดาบนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ
นั่นอย่า
หมอเริ่มจะคอแห้งแล้ว
อ้าว
โอเค ไพ่แนะนำว่า สิ่งไหนที่คุณพลั้งมาเผลอมาคุณจบมาจากมาคุณ เสียใจคุณเศร้าใจทั้งๆที่คุณยังรักทั้งๆที่คุณยังห่วง ให้คุณ move on ตัวเองเลยนะคะ ให้คุณ move on ให้คุณเดินหน้าไปกับชีวิตอนาคตของตัวเองไปได้เลยค่ะชาวราศีตุล คุณจะมีความสุขคุณจะมีความอบอุ่นคุณจะมีความรักที่ดี มุ่งไปกับเงินกับงานคุณดีกว่าไหมคะ
ไม่ใช่
และตอนนี้ถ้าคุณมุ่งเกี่ยวกับเรื่องกับเงินกับงานแม่หมอเชื่อว่าคุณจะผ่านไปได้ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความอดทนมุ่งมั่นต่อการต่องานมากๆเลยค่ะชาวราศีตุล คุณรอคอยความสำเร็จคุณรอคอยคนรักคุณรอคอยความหวัง คุณรอทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณยังอยากจะต้องการอยู่ <coughs> คุณไม่ต้องไปคิดเรื่องอดีตนะคะ ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเลยนะคะ ให้เรามุ่งมั่น เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับงานในอนาคตของเราดีกว่านะคะ ก็ขอจบคลิป ชาวราศีตุลแค่นี้นะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทหมออ้อยเข้ามาได้นะคะเพิ่มเพื่อนไลน์เข้ามาได้ค่ะที่ตรงนี้เลยนะคะปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ POK2355 นะคะ แอดเพิ่มไลน์เข้ามานะคะก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะชาวราศีตุล อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีตุลได้รู้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้หมออ้อยก็ ลาไปก่อนสวัสดีจ้า บ๊ายบาย